สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการลง mod Minecraft ภาษาไทยสำหรับ Minecraft ที่เล่นใน Windows นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ลิงก์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างครับ โอเคครับ อันนี้ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ ถ้าของท่านผู้ชมยังไม่เป็นภาษาไทยก็ให้มาที่ Resource Pack ครับ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เอามันขึ้นมาที่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดออกได้เลย เดี๋ยวลอง สร้างโลกให้ดูดีกว่าครับ นี่ครับ ก็ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะของก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลย แต่บางอันก็จะ พิลึกกึกกือหน่อยครับ <laughs> ก็แบบ ก็เล่นได้ครับ เล่นได้แหละ มีรอย มีอะไรบ้างก็ ปกตินะครับ นี่ครับ พวกยา ของต่างๆก็ เนี่ยครับ สำหรับคนที่ลงแล้วภาษายังลอยอยู่ แก้ยังไงก็ เมื่อกี้ผมก็เข้ามาตรงไฟล์ครับ ปรับเป็นอันนี้ครับ อันนี้ครับ ถ้าปรับเป็นอันเนี้ยภาษามันจะลอยครับ ตอนไปไอ้นั่นน่ะ นั่นแหละ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดออกได้เลยครับ แล้วก็เข้าเกมได้ปกติเลยครับ ขอบคุณครับ